สวัสดีครับ ขายเทรลเลอร์ ยกน้ำครับ หรือสาลี่ ปั๊มสี่ตันครับ ปั่นเข้าเพลา พี ที โอ รถไถได้ทุกรุ่นครับ คัสซีจะเป็นคัสซีหกล้อนะครับ คัสซีหกล้อทั้งเส้นเลย กระบอกใหญ่ครับ แกนหกสิบมิล กระบอกใหญ่ครับ เสื้อเพลาเป็นเสื้อเพลาหกล้อครับ อ่าจะเชื่อมแข็งเลยนะครับ ไม่มีแหนบ เชื่อมแข็งมาตรฐานครับ คัสซีสวยครับ ยางสวยครับ เฟรมสร้างมาแข็งแรงครับ สเปคหกล้อเลยครับ ขนาดของกระบะนะครับ ยาวสามเมตรยี่สิบ สูงเมตรสี่สิบห้าครับ กว้างเมตรเก้าสิบครับ จะมี เหล็กเสียบไว้บรรทุกอ้อย บรรทุกยูคาโตขึ้นสูงได้นะครับ ฝาท้ายครับ สวยๆครับ คัสซีสวยครับ พร้อมใช้ลาก ได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วครับ ในการ ขนย้ายพืชผลทางการเกษตรนะครับ ครับยอย ต่อเข้ากับรถไถได้ทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ รถสวยๆ ราคาถูกครับ พร้อมใช้งานเทรลเลอร์ ลากยกดำครับ น้ำหนักยก แปดถึงสิบ ตันนะครับ